ศิลปะไทยหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆจะอยู่ได้เนี่ยคือด้วยตัวของผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย คือเราจะทำไงให้เด็กๆเนี่ยหรือเยาวชนเนี่ย ได้ตระหนักถึงความเป็นไทย พื้นที่งานศิลปะวัฒนธรรมในเมืองไทยน้อยมาก แต่เรากำลังจะบอกว่าเราเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรม แต่กลับกลายเป็นว่าเราไม่มีวัฒนธรรมในงานสื่อเลยเรากำลังจะทิ้งอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นรากเหง้าที่สำคัญ เป็นบ่อเงินบ่อทองที่สำคัญของประเทศชาติคือวัฒนธรรม เราทิ้งมันไป
สวัสดีครับ คนไทยหัวใจไม่ท้อวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวชีวิตของผู้ที่อนุรักษ์ศิลปะหุ่นกระบอกไทย จากที่ต้องการทำเป็นธุรกิจ แต่เมื่อได้ศึกษาอย่างจริงจังแล้วทำให้เขาเกิดความรักความหลงใหลในศิลปะแขนงนี้ และเผยแพร่กับผู้ที่สนใจต่อไปครับ เขาคือคุณนิเวศแววสมณะ หรือคุณหนึ่งแห่งบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยครับ
สวัสดีครับคุณเจอรี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณหนึ่งครับผม โอ้โหวันนี้มาเยี่ยมบ้านนะครับ
ครับผม
คุณหนึ่งครับ
ครับ
อยากทราบว่าส่วนที่แสดงหุ่นกระบอกอยู่ตรงไหนครับ
จะอยู่ชั้น2ของตัวบ้านครับผมเพราะชั้นล่างจะเป็นที่สำหรับทำเวิร์กช็อปสำหรับต้อนรับแขกที่มาเยี่ยมชมครับผม
อยากไปชมอะครับ
ยินดีครับเชิญเลยครับชั้น2ครับ
โอ้โหผู้จัดบ้านน่ารักมากเลยนะครับ
ครับผม
คุณนิเวศ แววสมณะ ก่อตั้งบ้านตุ๊กตุนหุ่นกระบอกไทยเมื่อปี 2540 เพื่อผลิตหุ่นกระบอกไทยจำหน่ายทางเว็บไซต์ จนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย แต่เมื่อเขาได้ศึกษาเรื่องราวของหุ่นกระบอกไทยอย่างลึกซึ้ง เขาจึงได้ทุ่มเทอนุรักษ์ และถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับหุ่นกระบอกไทยให้กับผู้ที่สนใจ จนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 10 ปีแล้วค่ะ
คุณหนึ่งครับคุณหนึ่งมาสนใจเกี่ยวกับการทำหุ่นกระบอกได้ยังไงฮะ
ไปคือประเด็นสำคัญเลยคืออยากจะมีเงินมากขึ้น อยากจะทำอะไรที่ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครเขา เพราะผมทำงานอยู่เอเจนซี่ไงทำไมเราต้องตอกบัตรทุกๆวันทำไมต้อง
อืม ครับ อืม
ชีวิตมันนะ มันเป็นระบบของออฟฟิศน่ะเราก็เลยอยากจะทำอะไรที่มันมีความเป็นส่วนตัวอยากจะเป็นอิสระบ้าง ก็คิดว่าน่าจะเป็นสินค้าซึ่งน่าจะขายได้เพราะมารวบรวมความเป็นศิลปะหลากหลายแขนงไงทั้งหัวโขนทั้งผ้าไหมทั้งการปักการวาดครบเลย
ตอนนั้นคือคิดคือจะรับมาแล้วไปขายหรือว่าอะไรฮะ
ใช่ครับคิดว่าจะไปรับมาขายไปเพราะว่าผมทำเองไม่เป็นแต่พอไปติดต่อปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่แทบจะ 100% ไม่ร่วมด้วย มันก็เลยเกิดเอ๊ะทำไมนะเราก็เลยคิดอ่ะงั้นเราจะขอเรียนได้ไหมพอจะขอเรียนปุ๊บก็ไม่สอนซื้อหนังสือเลย
โอ้นี่
หั
ไปหาหนังสือมาเรียนเองฮะ
ดจากในหนังสือหัดจากการดูในพิพิธภัณฑ์บ้างไปที่ต่างๆที่เขาคิดว่ามีหุ่นกระบอกคิดว่ามีงานศิลปะทุกที่ไปหมด แล้วก็ใช้เวลาหลังจากเที่ยงคืนทุกๆวันเนี่ยมานั่งทำหัดทำหุ่นกระบอกไทย ยากทุกอย่างกว่าจะปิดทองคำให้มันเงาได้เนี่ยมันต้องปิดด้วยอะไรต้องบอกว่ายากทุกขั้นตอนทั้งการปั้นหน้า การกดลายไทยซึ่ง เราไม่มีบล็อกแม่พิมพ์ที่เป็นลายกระหนกต่างๆเขาสมัยก่อนต้องมีการแกะหินสบู่ใช่ไหมฮะหรือเขามีอาจารย์สืบทอดกันมาเราไม่มี ก็ได้หุ่นกระบอกมันหนึ่งตัวซึ่งคิดว่าวันนั้นว่ามันสวยงามที่สุดแล้ว และต้องขายได้ณวันนั้นคนเดียวหรือพี่สาวอีกคนช่วยปักผ้าเนี่ยซึ่งยากมากรอดแน่ๆ ขายเลย
น้องหนึ่งเป็นคนรักงานศิลปะโดยตั้งแต่เล็กแล้วนะคะ เขาเป็นคนอารมณ์ดี และอย่างทำงานเนี่ยเป็นคนจริงจัง ถ้างานไม่เสร็จไม่เลิก แล้วตั้งใจทำอะไรต้องทำให้เสร็จให้สวย ให้ได้ดั่งใจเขาอะค่ะ แล้วถึงจะหยุดทำ นั่นละเขาล่ะ
เปิดตัวยังไงฮะ
เปิดตัวด้วยเว็บไซต์ในจังหวัดที่สุด
แล้วพอเปิดตัวเว็บไซต์มาปุ๊บผลตอบรับเป็นยังไงฮะ
ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
และเสียงตอบรับจากผู้ที่อนุรักษ์ในเรื่องของหุ่นกระบอกไทยเขามองว่ายังไงครับในการที่เอาหุ่นกระบอกมาขายทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ
โอ้โห เป็นช่วงที่วิกฤตมากนะ <laughs> เป็นช่วงที่หลายๆคนด่ามากต้องใช้คำว่าด่าเลยแหละ สำหรับคนที่ทำงานด้านศิลปะด้วยกันเนี่ยจะตอบว่าไม่ควรเอาศิลปะไทยมาปู้ยี่ปู้ยำทำเป็นการค้าการขายบ้าง นะฮะก็จะเป็นคนกลุ่มที่ต่อว่าเยอะแต่ถ้าอย่างอาจารย์ท่านดังๆหรือท่านต่างๆเนี่ยท่านไม่ว่าเลย ผมเชื่อว่าท่านเข้าใจ
วันแรกที่เริ่มทำก็ทำเพื่อพาณิชย์เพื่อการค้า
โดยตรงเลยแหละ
ครับและได้คิดหรือมองในมุมของการอนุรักษ์ไว้หรือยังฮะ
<laughs> ไม่มีเลยจนวันหนึ่งเนี่ยผมได้ไปเจอ หนังสือเล่มเล่มหนึ่งเขียนว่าคุณยายชื้นสกุลแก้วศิลปินแห่งชาติด้านหุ่นกระบอกไทย ไม่รู้เป็นยังไงนะอยากจะไปหาคุณยายท่านเนี่ย จนวันหนึ่งไปหาคุณยายชื้นเนี่ยผมใช้เวลาอยู่ประมาณครึ่งปี หาท่านอยู่นานมากเพราะท่านได้เปลี่ยนบ้านจากบ้านนู้นบ้านนี้ไปอยู่บ้านลูกสาวคนนี้คนสุดท้ายนี่แหละฮะ ก็สุดท้ายก็ไปเจอท่านจนได้วันที่ไปเจอคุณยายชื้นเนี่ยจำได้เลยว่าท่านนอนเป็นคนแก่ที่แก่มากอ่ะ90ลูกสาวไปบอกกับคุณยายว่า แม่แม่จะมีเด็กมาเรียนหุ่นกระบอกไทย คุณยายเนี่ยพยายามถัดตัวขึ้นนั่งทั้งๆที่แขนท่านก็หักสะโพกท่านก็แตก
ฮะ
เริ่มเป็นอัลไซเมอร์ ท่านถัดตัวขึ้นนั่งแล้วบอกให้ลูกเนี่ยช่วยอุ้มลงวีลแชร์หน่อยแล้วเข็นมาหาเรา ผมเตรียมเงินไปหาคุณยายชื้นเนี่ยด้วยความมุ่งมั่นว่าจะเอาวิชามาทำการค้าการขายหุ่นกระบอกไทย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคุณยายเอามือจับหัวผมบอกว่าแค่เธอมาฉันก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องเอาใดๆมาให้ฉันทั้งสิ้น อันนั้นแหละเป็นจุดเปลี่ยน เบื้องต้น และยิ่งเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาดูหุ่นกระบอกของเราที่มาซื้อขายเนี่ยเขาก็จับมือเราอย่าทิ้งนะอนุรักษ์ต่อไปนะมันแทบจะสาบสูญหายไปอยู่แล้ว เด็กๆมาถึงปุ๊บหุ่นสวยจางกอดเงี้ยเอ๊ะมันทำให้เรากลับมาคิดนะ ว่าคุณยายอยู่ได้อย่างไร ถึงทุกวันนี้90 กว่าท่านยังมีรอยยิ้มท่านยังมีความสุขที่เป็นผู้ให้ อาจารย์จักรพันธ์ท่านทำอย่างไร ถึงอยู่ในสังคมที่ท่านเป็นผู้ให้ให้กับแผ่นดินได้อย่างเงี้ยอาจารย์โจหลุยอย่างเงี้ยกลับมานั่งคิดเยอะ พอเราเริ่มเปิดใจตัวเองเริ่มละลายตัวเองแล้วเนี่ย มันเริ่มมีความสุข
วันที่ไปเจอคุณยายชื้นนะครับแล้วกลับมาแสดงได้
ครับผมครับ
วิชาในเรื่องของการเชิดหุ่นกระบอก
ได้เต็ม
นะครับแล้วมีการออกโชว์ไหมครับ
กว่าผมจะออกโชว์ได้เนี่ยนานมากผมเจอคุณยายตอน90จน96เลยเนี่ย คุณยายได้เสียชีวิตไป คุณยายยังไม่เห็นผมเชิดหุ่นกระบอกไทย แสดงเลยแม้แต่ครั้งเดียวหลังจากนั้นมาก็หลายปีกว่าจะได้เปิดตัวครั้งแรกในการเชิดหุ่นกระบอกไทยเชิดชูเกียรติคุณยายชื้นสกุลแก้ว
ครั้งแรกที่แสดงเลยนะครับเรื่องอะไรครับ
ผมเล่นเรื่องพระสุทนมโนราต้องบอกว่าเป็นการแสดงครั้งใหญ่ในชีวิตถือว่าประสบความสำเร็จมากแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ยังมี เสียงตอบรับอีกแบบหนึ่งที่พอเล่นเสร็จรุ่งเช้าโทรศัพท์มาด่าเลย บ้านตุ๊กตุนสวัสดีครับ ครับนิเวศผู้สายอยู่ครับผม ครับอ๋อขอบคุณมากครับที่ไปชมการแสดงครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับชอบไหมครับ เหรอครับ ก็
อืมเขาโทรมาว่าเหรอครับพี่
เราแสดงไม่ได้เรื่อง หาว่าเรารำผิด คุณก็บอกมันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้
หลายสายแล้วนะครับพี่ที่โทรมาต่อว่าเราเนี่ย
แต่ก็ต้องยอมรับฟังนะ ก็ถือว่าเอามาพัฒนางานของเรา ให้ดีขึ้น ก็ต้องสู้
ใช่
นะคุณไปเก็บดีกว่า
โอเคครับ
แล้วตอนเย็นมาซ้อมกันด้วย
โอเคครับผม
เนี่ยเหรอครับ
นี่นะครับ หุ่นกระบอกไทยจากเรื่องพระสุทนมโนราแล้วก็เรื่องอื่นๆพระอภัยมณีด้วย
อืม เอาออกมาดูได้ไหมครับอยากเห็นใกล้ๆสักหน่อยครับ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับเดี๋ยวผม ถือว่า แปลกนิดนึงเพราะว่าหุ่นกระบอกไทยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ผ้าถุงคลุมลงมาอย่างเดียวแต่นี่เราก็มีการ
ครับ
เพิ่มหางเพิ่มปีกสามารถถอดปีกถอดหางได้ของมนตัวมโนรา
ครับ อืม
แล้วก็ยังทำนิ้วให้มันสามารถจีบได้เหมือนคนได้มากที่สุด
อืม
นะฮะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาหุ่นกระบอกให้มันมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น
ทีนี้ครับผมก็สูตรเหมือนกันครับไม่เคยรู้วิธีการปั้นพอจะปั้นได้ไหมครับ
นะฮะ ก็ต้องลองดูนะแต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำหุ่นกระบอกไทยได้
หลังจากคุณนิเวศผู้ก่อตั้งบ้านตุ๊กตุนได้รับการถ่ายทอดวิชาจากคุณยายชื้นสกุลแก้วศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหุ่นกระบอกไทยเจตนารมณ์ของคุณนิเวศก็เริ่มเปลี่ยนจากการทำธุรกิจเข้าสู่การแบ่งปันความรู้โดยกิจกรรมทุกอย่างใช้เงินทุนส่วนตัวของคุณนิเวศจนกระทั่งกลายเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์หุ่นกระบอกไทยมาเกือบ10 ปีแล้วค่ะ
คุณหนึ่งเปิดบ้านให้ผู้ที่มีความสนใจเกี่ยวกับหุ่นกระบอกได้มาเรียนรู้เนี่ยเขาได้มาทำอะไรบ้างครับ
หลักๆคือเราต้องการให้เขารู้ว่าหุ่นกระบอกไทยมันมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็ให้เรียนรู้ว่าหุ่นกระบอกไทยเนี่ยแต่ละตัวมันประกอบไปด้วยศาสตร์และศิลป์ด้านใดบ้างให้เขาได้มาฝึกการทำแล้วก็มีการชมหุ่นกระบอกคร่าวๆเป็นแค่การเริ่มต้นให้เขามารักหรือสนใจในศิลปะหุ่นกระบอกไทยเท่านั้นเอง
ครับ อืม ให้รู้จักภาพรวมใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋ออย่างที่ผมได้ทดลองทำเมื่อกี้ครับที่วาดหุ่นกระบอกครับ
ครับผม ใช่ครับ
ถ้าจะมาเรียนนี่ต้องมีเตรียมค่าใช้จ่ายมาเท่าไหร่ครับ
หลักๆคือเราสอนฟรีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าทางสถาบันใดถ้าจะให้การอนุเคราะห์ก็ไม่ปฏิเสธเพราะว่าเราจะได้เอาเงินทุนตรงนั้นไปต่อให้กับยอดให้กับเด็กๆอื่นๆได้ด้วยใช่
อืม นอกจากสอนเรื่องเกี่ยวกับการทำหุ่นกระบอกแล้วนะครับยังมีกิจกรรมอื่นๆให้กับผู้ที่สนใจไหมครับ
ทุกๆปีครับเราก็จะมีการโรดโชว์ไปตามโรงเรียนต่างๆหรือตามที่ต่างๆเนี่ยแทบจะทั่วประเทศไปทั้งมีการแสดงไปเวิร์กช็อปการทำหุ่นกระบอกไทยไปสอนให้เขารู้ว่าหุ่นกระบอกไทยมันคืออะไรให้เขารักในสนใจในศิลปะไทย
อืม แสดงเรื่องอะไรบ้างครับ
หลักๆเราจะแบ่งเป็นสองส่วนถ้าเป็นเด็กซึ่งมีโตขึ้นมาหน่อยเป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่เราจะเป็นเรื่องของวรรณคดีไทยแต่ถ้าเป็นเด็กๆเล็กๆลงมาสักประมาณชั้นประถมเนี่ยเราก็จะเป็นการแสดงหุ่นกระบอกไทยร่วมสมัยเช่นเรื่องของการกอด
อืม
การละลายช่องว่างระหว่างคนปกติและคนพิการให้เขาอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุขต้องทำการบ้านพอสมควรฉะนั้นเนี่ยพอเราไปแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จในการเรื่องของความสนใจแต่ส่วนว่าเขาจะรักหรือเขาจะสานต่อเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนแต่อย่างน้อยเขาได้รู้จักคำว่าหุ่นกระบอกไทยคืออะไรแล้วล่ะ
อืม ก็คือมีแสดงต่อเนื่องทั้งปีใช่ไหมครับ
ง่ายๆทั้งปีทั้งปีครับผมใช่
ครับ และ มีไหมครับว่าเตรียมเรื่องใหญ่ๆโครงการใหญ่ๆในที่จะได้ชมใกล้ๆนี้มีไหมฮะ
ทุกๆปีนะครับเราจะจัดการอบรมหุ่นกระบอกไทยที่บ้านเราหรือแม้กระทั่งว่าบางปีเราก็จัดเป็นร่วมกับทางกระทรวงวัฒนธรรมในที่ของศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยหรือที่บ้านของเรานอกจาก Exhibition แล้วเนี่ยมีการเวิร์กช็อปการทำหุ่นกระบอกไทยด้วยมีทั้งการฝึกทำการฝึกเชิด
อืม อืม
หลังจากนั้นเราก็จะเอานักแสดงเด็กๆพวกนี้แหละครับที่เป็นนักศึกษาเนี่ยแหละครับ ขึ้นแสดงจริงในเวทีที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
อ๋อ ครับแล้วเรื่องล่าสุดที่เราจะได้ดูเนี่ยครับ
ครับผมครับ
คือเรื่องอะไรครับ
ปีที่เรากำลังคิดนั่นน่าจะเป็นปีหน้านะครับเราจะพยายามทำหุ่นกระบอกไทยให้มันมีความแตกต่างในเรื่องของพันท้ายนรสิงห์จะเป็นในรูปแบบของ
อืม
The Musical นะครับเป็นการ ปรับเปลี่ยนหุ่นกระบอกไทยที่เรามีการเล่นแบบดั้งเดิมเนี่ยให้มีความร่วมสมัยมากยิ่งขึ้น
เห็นคุณหนึ่งบอกชมฟรีครับ
ชมฟรี
โอ้โหแล้วมันต้องมีค่าใช้จ่าย
<laughs> แน่นอน
จะมีเงินสนับสนุนจากที่ไหนบ้างครับ
แน่นอนณวันนี้นะครับ 3-4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้การสนับสนุนจากทางกระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในการจัดกิจกรรมหลากหลายกิจกรรมเข้าด้วยกันหรือแม้กระทั่งทาง ศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงสาธารณสุขหรือแม้กระทั่งลูกค้าของเราเองก็ตามเนี่ยพอรู้ว่าเราจะทำกิจกรรมแบบนี้ทุกคนบอกขอยกมือขอมาเป็นเจ้าภาพร่วมด้วย
อ๋อ
ขอการทำคือสู่สังคมร่วมกัน
เรื่องหนึ่งอะค่าใช้จ่ายเยอะไหมฮะ
หลักล้านครับ
หลักล้าน
หลักล้านหลักล้านเพราะว่าจริงๆคือไม่ใช่แค่เรามองประเมินแค่ค่าตัวของพวกเราจริงๆพวกเราไม่เคยมีค่าตัวเลยในการที่เราจะทำหุ่นกระบอกไทยให้กับผู้ชมได้ชมกัน
อืม
แต่ทั้งหมดมันไปลงที่เรื่องของการประดิษฐ์งานทางด้านศิลปะการทำหุ่นกระบอกไทยต่อหนึ่งตัวเนี่ยใช้เงินค่อนข้างที่จะสูง
อืม
การต้องทำแสงสีเสียงองค์ประกอบฉากต่างๆเนี่ย ใช้มหาศาลมาก
อืม
ฉะนั้นถ้าเราจะต้องทำออกไปแล้วมันทำไปแล้วมันออกไปไม่ดีทำแล้วไม่เกิดความประทับใจและไม่สามารถทำให้ คนรักได้เนี่ย มันเปล่าประโยชน์
เสียงสะท้อนเสียงตอบรับที่เข้ามาระหว่าง16ปีที่ทำก็มีทั้งบวกและลบ
ครับผม แน่นอนครับ
มีเสียงสะท้อนด้านลบที่ทำให้เรามีถึงขั้นท้อและแบบอยากจะเลิกทำไหมฮะ
ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆหรือว่าทำให้เราหมดกำลังใจไม่มีเลยเพราะว่าเราเข้ามาสู่วงการของงานศิลปะด้านนี้และด้านของการอนุรักษ์แล้วเนี่ย ต้องทำใจ ทำอย่างไรให้จิตใจเรามีความมั่นคงมากกว่า
อืม
ที่จะทำงานต่อไปให้ได้
คุณหนึ่งคิดว่าจะทำงานด้านศิลปะทางด้านนี้ฮะไปถึงเมื่อไหร่ฮะ
อย่างที่บอกว่าตอบไม่ได้ว่าจะเมื่อไหร่แต่ถ้าทุกวันนี้ถ้าจะให้ตอบคือ จนกว่าชีวิตจะหาไม่
ได้แต่ถามเขาไปคำว่าหนึ่งชอบเหรอลูก หนึ่งชอบ ก็เข้าใจ เพราะรู้ว่าเขาชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วในเรื่องพวกนี้ค่ะ ไม่เห็นเขาเกค่ะ เห็นแต่เขาตั้งใจทำอะไรเขานั่งทำเอาจริงๆจังๆเขาไม่กินเหล้าเมายาเขาไม่เละเทะเขาไม่ทำตัวเหลวไหลอะไรไม่เที่ยวไม่เกเรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีใจที่ลูกทำประโยชน์ให้สังคม ตรงนี้นะคะเป็นสิ่งที่ภูมิใจ
ความรักที่คุณหนึ่งนิเวศแววสมณะมีให้กับหุ่นกระบอกที่เขาบรรจงสร้างขึ้นด้วยหัวใจ และการแบ่งปันความรู้ให้กับผู้ที่มีความสนใจในทุกวันนี้ นอกจากจะทำให้เขามีความสุขทางใจแล้ว ยังช่วยเป็นการต่อลมหายใจกับหุ่นกระบอกไทยให้ยังคงอยู่ต่อไปครับ และนี่คือเรื่องราวดีๆของคนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้ ช่วงหน้าคนไทยใจดีรอคุณอยู่ครับ
คนไทยใจดี
ภาพภายนอกของชุมพรที่คุ้นตาคนทั่วไป คือเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลที่สวยงาม จนใครๆก็อดใจไปเยี่ยมบ้างไม่ได้ แต่ถ้าเข้าไปศึกษาอย่างใกล้ชิดแล้วจะพบว่าปริมาณสัตว์น้ำในท้องทะเลแห่งนี้กำลังลดลงอย่างรวดเร็ว จากการใช้ทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างผิดวิธี และเกินความพอดีที่ธรรมชาติจะผลิตขึ้นมาทดแทนได้ค่ะ ก่อนที่ปัญหาจะลุกลามและกระทบกับการทำประมง ซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวชุมพร ปตท.สผ.จึงร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลอ่าวไทยตอนกลางชุมพร จัดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรยุวประมง เพื่อสร้างกลุ่มเยาวชนลูกหลานของคนชุมพรกว่า100ชีวิต ให้เข้ามามีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำและมีจิตสำนึกความเป็นเจ้าของ และหวงแหนทรัพยากรอันมีค่าในท้องถิ่นของตน ซึ่งเยาวชนได้รับการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เราเรียนรู้บทบาทและความสำคัญของการบริหารจัดการทรัพยากรประมงและสิ่งแวดล้อม และการจัดการประมงแนวใหม่ โดยเฉพาะในพื้นที่ชายทะเลฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน พร้อมศึกษาการทำประมงในอ่าวชุมพร ซึ่งเยาวชนเหล่านี้จะเป็นความหวังและเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ที่ช่วยเผยแพร่แนวคิดในการอนุรักษ์ไปสู่คนรอบข้าง ให้หยุดทำลาย และร่วมกันบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างถูกวิธี เพื่อให้ทะเลชุมพรแห่งนี้คงความอุดมสมบูรณ์และยืนยาวต่อไปค่ะ
เป็นการที่ให้พวกเรามาช่วยการอนุรักษ์ทรัพยากรค่ะ ที่มีอยู่ให้ไว้ให้ใช้อย่างยั่งยืน ซึ่งตอนนี้ทรัพยากรทางทะเลเนี่ยก็ลดลงมากอะค่ะ เราก็ต้องช่วยกันเพราะเป็นหน้าที่ของคนทุกคนนะคะ เราเองเป็นเยาวชนก็ต้องมีส่วนช่วยตรงเรื่องตรงนี้ค่ะ
ร่วมสร้างเครือข่ายเยาวชนเล็กๆให้เป็นพลังอันยิ่งใหญ่ เพื่อนำสมดุลของทะเลชุมพรที่เสียไปให้กลับคืนมาโดย ปตท.สผ.
คุณยายชื้นได้ให้แบบฟรีๆอาจารย์ได้ให้กับเราฟรีๆทั้งหมดฉะนั้นคุณได้ไปแล้วคุณได้ไปฟรีๆช่วยเอาสิ่งที่เราบอกเล่าเนี่ยไปบอกต่อได้ไหมไปสานต่อได้ไหมเพราะการที่คุณหวงการที่คุณงกคุณไม่สอนมันจะยิ่งทำให้ศิลปะเนี่ยสาบสูญ